ท่านพระครูประกิต ฐิตวิริโยท่านครูบาโตสาริกาเหินฟ้าแก้กรรมจตุธาตุวัดพระพุทธบาทปางแฟนตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดธูปมหามงคลชัย นะครับถึงได้ทำการอธิษฐานจิตนะครับจุดเทียนมหามงคลชัยนะครับ เลขมงคลเนรมิตนะครับนิมิตังวิโสทยินะครับให้บังเกิดเป็นเอพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ของเราท่านพระครูบาโตได้ทำการอธิษฐานจิต พุทธภาวนาธรรมภาวนาสังฆภาวนาจุดเทียนมหาฤกษ์มหาชัยมหาทรัพย์มหาโภคทรัพย์มหาโชคมหาลาภเทียนน้ำมนต์เทวฤทธิ์สาริกาเหินไฟ ให้บังเกิดกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับสุภมิตรดวงชะตาราศีให้ผุดผ่องไข่พ่อท่านเทิ่มวัดสันมะเกี๋ยงของเราให้สนั่นสถานเสริมเดชเดชะบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยความเคารพยิ่งนะครับ และได้บารมีเศรษฐีใจบุญนะครับค้ำชูพระพุทธศาสนานะครับทำคุณบอลได้เพิ่มเติมฐานะบารมีจุดเทียนมงคลซ้ายนะครับจุดเทียนมงคลขวานะครับเพื่อเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดฟ้า ให้แก่พวกเราในบัดนี้ท่านครูบาโตนั่นขนตั้งขนลุกเลยเป็นมงคลบารมีนะครับ วิชาแก้กรรมจตุธาตุได้น้อมนะครับพร้อมคณะนะครับได้มาแผ่บุญบารมีทั้ง ครับเติมบารมีในวันนี้นะครับย่อมเป็นมหามงคลบารมีอย่างยิ่งเลยนะครับ วายโยจะพระกุดังวายโยจะธรรมเมตังวายโยจะสังกานังอรหังพุทโธติปิโสพระกวานมามิหังปัทวีจะพุทธคุณังปัทวีจะธรรมเมตังพระคุณังอากาสะกวานามามิหังวิญญาณัญจะพุทธคุณังวิเป็นเดชเดชะบารมีศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จผลสำเร็จผลสัพโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูจนา กาละโภเงินก็โอมตุริตะตุริตังโอมตุริตะตุริตัง พุทธพิธานาเชิญท่านผู้มีเกียรติหนึ่งท่านนะครับวีระวงศ์องค์อมรินทร์เหมราชเถลิงอาจเอราวัณราชกุญชรในพระพุทธศาสนานะเจ้าคะพ่อเกิดแม่เกิด ไข่ชิงเยียะองค์ธนบดีผู้รักษาขุมทรัพย์ทั้งบนสวงสวรรค์และในโลกธาตุเรือกายักษ์อิทิเทวะปุญญโกโหตุปุปุเวรุราชกุรุอาจารย์เหนือเกล้าได้เมตตาเข้าสู่มณฑลยพิธีมหาอามาตย์จตุรยักโขทั้งสี่เมคันตรยักโขท่านจตุรอามาตย์มหายักษ์ทั้งสี่ผู้เฝ้าในประตูทวาราแม่นมั่นขอเมตตาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานมนุษย์และเรือทรงติดภารกิจอันเมตตา เมตตาเมตตาพระองค์หนึ่งพระองค์นั้นพระองค์ใดเจ้าข้า อิทธิผลอิทธิคุณให้บังเกิดต่อหน้าทันอกทันใจแก่ข้าพเจ้านานายามาดุสิตนิมมานรตีวรนิมมิตวสวัสดีวามหาเทวาอนุเทวาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในหมื่นโลกธาตุโลกนาทังอนุตตรังอิสีจันทนามุนีเวทไตรโลกนาถสมเด็จปู่วาสุเทพเสด็จเขาสามยอดเมืองละโวปู่ฤาษีอนุชิตสถิตหาสิกะวันลีนครศรีสัช
สุนันโต ธัมมาสวนากาโรอายมทันตา ธัมมาสวนากาโรอายมทันตา ธัมมาสวนา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะโต ตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต วันทิอุณหิเตวะเตมโนเสหิภาวะเกพุทธานังภาเวนะหันตัวเตติสิทธิยากานังทัตังปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจังโอปาโกสุขาสัทธัมมเตสนาสุขา กิสามาคานังตาโปสุโขคติโยเสโตชะโยตาปฏิเตจัสสา โลกยา ปรมาลาภาสันตุทิปรมังทานังวิสาสาปรมายาตินิปานัง
ทำงานฝ่ายเจ้าวังห้ารูป นะครับได้ทำการเจริญพระปริต ทักษิณานุปทาน
ปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเรอภิสัมมังวรังอิปังเทว
เปิดซ้ำเปิดเลขหามหามงคลทองสิทธิวิโสภายะเปิดมหามงคลบารมีครับ
มนุทินานาสันตุปัตตวาสเพทุกขาอุปัสสะอุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตังอุตตมังวรังอาหุนันตุเต
มานี่นะครับ เห็นไหมครับ
พุทธังโกสติสังฆโตธัมมานังวิจโยตัทธวิริยังปิติโพสติโพชังคายากาตาปะเรสัมมาทุเปกาโพชังคาสัตเตเกสัมมาทักขินามุนีนาสัมมาทัคตาภาวิตาภาวุลิกตาสังวตันติอาภิญญายานิพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
เหมือนพญานาคราชนะครับเขาเรียกว่าเป็นเศียรของพญานาค ก็มันขึ้นมาถึงนี่เลยเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่น่าจะเป็นเก้า นะครับส่วนตรงกลางนี่มันเห็นศูนย์เนาะ อืมนั่นน่ะสิ ก็คงจะ ให้เป็นศูนย์กับเก้านะครับหรือศูนย์กับหกก็ได้เพราะเก้ากับหกเลขเดียวกัน นะครับก็จะเป็นศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็เมื่อกี้มี มีบารมีของเทพสี่องค์ ก็จะเป็นสี่เก้าหรือสี่หกครับ
เพ ลังเยนะชีวิโตยุทธะเอเลนะตัน
อันนี้ก็ไปตีเอาเองเนอะไปตีเอาเอง จะเคลื่อน ค่อยๆถ่ายแล้วถอยออกถ่ายแล้วถอยออกเคล็ดลับนะครับคือไปพอในมือถือเห็นชัดนะครับ อย่าค่อยๆเข้ามาก็เริ่มขึ้นได้ถ่ายนะครับ ท่านฝ่ายปัจจัยนะครับพ่อแก่ครูบา
ครับ เอ่อเกี่ยวกับพิธีในวันนี้ครับท่านครับ
อ๋อพิธีในวันนี้ก็จะเป็นพิธีบวงสรวงขอบวงสรวงไอ้ไข่ประจำเดือน ของวัดสันมะเกี๋ยงแล้วก็จะมีพิธีเพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็นพิธีขอพรไอ้ไข่จากลูกศิษย์ลูกหาจากญาติโยมศรัทธาที่อยู่ต่างประเทศที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ได้ก็จะมีฝาก เอาชื่อวันเดือนปีเกิดและก็รูปมาขอพรไอ้ไข่เพื่อให้ธุรกิจการงานของทุกท่านที่ทำอยู่ต่างประเทศนะได้เจริญรุ่งเรืองและมีกิจการที่เจริญรุ่งเรือง เป็นการขอพรไอ้ไข่กับทางวัดสันมะเกี๋ยงเราก็จะจัดชุดบูชาให้มีเทียนไก่แล้วก็ของ เซ่นไหว้ไอ้ไข่เพื่อที่จะขอพรให้แต่ละคนที่รับเป็นเจ้าภาพที่รับมาขอพรไอ้ไข่ต่อไป
ส่วนใหญ่จากประเทศไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่ที่ญาติโยมจะมาก็จากประเทศไต้หวันจีนมาเลแล้วก็ฮ่องกง ญาติโยมที่เคารพนับถือศรัทธาในทางวัดสันมะเกี๋ยงหลายๆที่หลายต่างประเทศก็มีในประเทศก็มีเยอะแยะก็จะมาร่วมกันขอพรไอ้ไข่ในโอกาสนี้ด้วยการขอพรไอ้ไข่ทางวัดก็คงอาจจะจัดทุกๆเดือนเพราะว่าทำให้ธุรกิจการงานของญาติโยมทุกท่านได้ดีขึ้นกว่าเดิม